สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Oilly Channel ค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปหรอก แต่ว่าเห็นแสงของแดดแล้วมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ก็เลยถ่ายคลิปสักนิดนึงละกันนะคะ วันนี้นะคะว่าจะมาแต่งหน้าไปแล้วก็คุยกันไปนะคะ ตามคอนเซปต์ใหม่ของช่อง Oilly Channel เลย ออยไปเห็นช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่องของคุณแบงค์นะ ที่เขามาแชร์ให้ฟังนะคะว่าจ่ายเงินไปให้กับผู้รับเหมาแล้วเนี่ย บ้านหรือว่าออฟฟิศที่เขาให้ renovate ไม่ประสบความสำเร็จตามที่เขาจ่ายไป วันนี้ออยก็เลยจะมาแชร์ในฐานะที่เราเนี่ยก็มีประสบการณ์นะคะ ในการสร้างบ้านขายเนาะถึงมันจะเป็นโครงการเล็กๆ แต่เราก็ใส่ใจทุกอย่างที่เราทำเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าถ้าใครที่มีที่ดินเปล่าแล้วจะสร้างบ้านเอง หรือคนที่แบบอยากที่จะ renovate บ้านนะคะ ควรจะต้องพึงระวังอะไรบ้างเนาะคลิปนี้มันก็จะมีสาระนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนำวิธีการที่ออยแชร์ไปปรับใช้ แล้วจะบอกว่ามันจะลดโอกาสในการที่เราจะโดนช่างโกงแทบจะ 100% เลยค่ะออยก็จะพยายามมาลงคลิปให้ได้บ่อยที่สุดเนาะจะไม่หายไปเยอะขนาดนี้หรอก เพราะว่าพอเราหายไปแล้วเนี่ย AI ของ YouTube เขาก็จะไม่ค่อยที่จะส่งแล้วเนาะช่วงนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่นะคะ ก็จะเป็นช่วงแบบปลายปีแล้วเนาะก็จะปีใหม่แล้ว อะไรที่เรายังไม่ได้เริ่มทำในปีที่แล้วนะคะ ก็มาเริ่มต้นแล้วมาเขียนเป้าหมาย แล้วลุยใหม่ในปี 68 นี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดี แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Oilly Channel มีแต่ความสุขขอให้เป็นปีที่ดีทั้งปีทุกปีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตบ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ใช้อยู่ประจำเลยแทนตัว คิร่า สกินแคร์ ต่อมานะคะผมก็จะทาเป็นตัวนี้ของศรีจันทร์ยังบอกไม่ได้เลยว่าดีหรือเปล่า แต่ก็ใช้เรื่อยๆ ต่อมาเราก็จะตามด้วยกันแดดนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Skin Aqua Tone Up ทาได้ทั้ง ผิวหน้าและผิวกาย จริงๆอะมีความคิดที่อยากทำรองพื้น อยากทำกันแดด tone up อยากอะไรอย่างเงี้ยมาแบบนานมากเลยนะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คนอะทาได้แบบ everyday Beauty Lab ตัวนี้เขาเป็นรองพื้นที่เป็นรองพื้นสีม่วงอะถ้าทาแล้วมันจะมีความแบบผิวๆมันก็เป็นรองพื้นงงๆเหมือนกันนะ เป็นรองพื้นที่ทาแล้วเหมือนไม่ได้ทา เขาจะแทบจะหายไปกับสีผิวของเราเลยเว้ย ทาแล้วหายไปกับผิวเลย ทุกคนนะเข้าเรื่องเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่พึงระวังในการที่เราเนี่ยจะมีที่ดินนะจะเป็นที่ดินคนพ่อคุณแม่ที่ดินมรดกหรือว่าเราแบบไปเจอที่ดินแปลงหนึ่งมาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะมีบ้านสักหลังโดยที่เราไม่อยากที่จะไปอยู่บ้านโครงการเราจะบอกข้อแตกต่างนะคะว่าระหว่างการที่ซื้อบ้านของ KN Home เองนะคะหรือว่าซื้อบ้านของโครงการใหญ่เนี่ยมากกว่า9หลังขึ้นไปเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ไปนะคะก็จะเป็นพวกส่วนกลางต่างๆเนาะรปภเอยถนนเอยไฟต่างๆสิ่งที่เราจะต้องเสียเลยคือค่าส่วนกลางซึ่งค่าส่วนกลางเนี่ยคิดจากอะไรเขาก็จะคิดจากขนาดตารางเมตรนะคะของตัวบ้านสมมติว่าบ้านเราเนี่ยหลังนี้2ชั้นนะคะเราจะเสียอยู่ที่เดือนละ900ซึ่งว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตามกรุงเทพเนี่ยเขาเสียกันอยู่เดือนละเท่าไหร่เนาะแล้วก็ถ้าเป็นของบ้านชั้นเดียวนะคะอีกหลังนึงของออยเนี่ยจะเสียอยู่ที่เดือนละ500บาทถามว่าณเดวันที่เราไปดูบ้านเนี่ยเราไม่ได้มีความเอะเรื่องพวกนี้หรอกเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแค่นี้เราจ่ายได้นะวันนึงที่เราอยู่ไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่มที่มันมารบกวนการใช้ชีวิตหรือว่ามารบกวนค่าใช้จ่ายต่างๆอยู่เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็สิ่งที่เราเจอคือเพื่อนบ้านอะไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางกันเยอะมากๆโอเคเปลี่ยนมุมถ่ายคลิปนิดนึงแหละให้ดูความรองพื้นนะมันจะเป็นฟีลลิ่งแบบเหมือนฉันไม่ได้ทารองพื้นเลยอะวันเบาๆที่ไม่ได้ต้องการความปกปิดเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะไม่รู้ยี่ห้ออะไรแล้วมันหายไปหมดแล้ว เราก็เจอมาเยอะนะว่าแบบ คนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอ่ะเขาเลือกที่จะไม่จ่ายค่าส่วนกลางมันก็มีข้อดีและก็ข้อเสียนะไม่ได้บอกว่ามันมีแต่ข้อเสียแต่ว่าในโครงการของ KN Home ของเราเองอ่ะเราจะไปดีลการเก็บขยะให้ลูกค้าทุกรายนะคะจากอบต.โดยตรงไฟถนนอะไรต่างๆนะเราทำให้อยู่แล้วเข้าเรื่องของการที่เราไปหาดูที่ดินเปล่าเพื่อที่เราเนี่ยจะสร้างบ้านนะคะเราต้องระวังเรื่องอะไรบ้างเนาะ เคสแรกเลยก็คือถ้าเราเนี่ยไปหาดูที่ดินเปล่าแล้วเราอยากจะสร้างบ้านเองเราต้องดูพวกสาธารณูปโภคต่างๆนะคะพวกน้ำไฟถนนมีน้ำประปามาถึงหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะต้องมีการขยายเขตน้ำประปาก็จะบอกว่าค่อนข้างที่จะแพงกันนะน้ำมีแล้วก็ต้องดูว่ามีไฟไหมนะคะถ้าไม่มีไฟเนี่ยเราก็ต้องซื้อเสาไฟก็ต้องเป็นเสาไฟจากการไฟฟ้าเท่านั้นด้วยนะคะเขาถึงจะมาติดตั้งมิเตอร์ให้งงเสาละประมาณ 8,000 ได้มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นค่าใช้จ่ายแฝงนะสมมติเราไม่ได้มีเงินทุนในการสร้างเองแต่เราเนี่ยจะไปกู้แบงก์มาทำบ้านอยู่เองอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีพวกนี้ครบเหมือนกันไม่งั้นเนี่ยราคาเราเขาก็จะแบบให้น้อยประมาณนึงเลยเนาะ ต่อมาแล้วก็การหาช่างนะคะ การหาทีมช่างเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะหลายๆคนที่ว่าไปอ่านเจอมาคือมีประสบการณ์การโดนช่างโกงเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายเคสมากๆนะคะ แล้วแต่ละเคสเนี่ยเป็นเคสที่ไปฟ้องร้องกัน คืออันเนี้ยเราพูดแบบไม่มีดราม่าเนาะ บางที่เขาก็จะแบบไม่ได้รับฟ้อง หรือบางที่เขาก็จะแบบมองข้ามคดีของเราไป เพราะมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้สำหรับความคิดของคนที่เขาทำงานอยู่ข้างในเนาะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือเงินเนาะทุกคนออยอะเข้าใจมากๆเลยนะเวลาที่เราใช้เงินไปกับอะไรพวกเนี้ยแล้วเราแบบไม่ได้คืนมา มันจะเป็นอะไรที่มันเสียดายเงิน แล้วก็เสียเวลามากๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูตั้งแต่ประตูแรกเลยก็คือเราจะต้องมีการสืบดูว่าช่างที่เราเอามาเนี่ยเขามีการโกงไหม การโกงเนี่ยมันอาจจะดูที่อาจจะต้องลองเอาช่างทีมที่เราดิวเนี่ยไปสืบตามโซเชียลต่างๆนะคะ ว่าแบบเอ้ยเขามีประวัติการโกงที่มีคนมาคอมเมนต์ไหมหรือว่ามันจะมีบางกลุ่มที่แบบรวมช่างโกงอะไรพวกนี้เราก็อาจจะไปหาดูข้อมูลในนั้นก็ได้ แต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีข้อมูลในนั้น แต่เขาก็โกงมันก็มีเหมือนกันนะ ถ้าด่านแรกเนี่ยเราดูไม่ได้เนาะเราก็อาจจะต้องรอดูประตูถัดไป พอหลังจากที่เราได้ทีมช่างแล้วนะคะ ต่อมาคือ การจ้างช่างเนี่ยมันจะมี2ส่วน ส่วนแรกคือจ้างเฉพาะแรงและ2จ้างของแรง 2อย่างนี้นะคะมันต่างกันคือถ้าเราจ้างแรงเนี่ยเราจะต้องจ่ายแค่ค่าแรง เราก็จะมีพวกเอกสารใดๆต่างๆนะคะ เวลาที่เราจะไปยื่นแบงค์เนี่ยเขาก็จะบอกเราแหละว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็เอาเอกสารพวกเนี้ยแบบแปลนพิมพ์เขียว BOQ ต่างๆเนี่ยเอาไปคุยกับผู้รับเหมาว่าเขาจะแบบตกลงราคาให้เราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็พอได้เฉพาะแรง สิ่งที่เราจ้างแรงอะของเราจะต้องซื้อเอง เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของบ้านนะคะไม่ได้มีประสบการณ์ หรือไม่ได้มีความรู้ในการเลือกซื้อวัสดุอุปกรณ์อะหนึ่งเลยนะเราจะเสียเวลาในการที่จะเลือกซื้อของ 2ก็คือเราอาจจะซื้อของผิดนะคะ เพราะว่าเราจะบอกว่าวัสดุก่อสร้างมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆ แล้วมันยิบย่อยมากๆแล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติแตกต่างกัน ชนิดปูนก็แตกต่างกันมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านนะคะ ก็จะต้องมีความรู้ประมาณหนึ่งเลย แล้วถามว่าถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ย แล้วเราไปซื้อมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เวลาที่เราเลือกซื้อของมาผิดเนี่ยมันอาจจะงบบานปลาย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่เสียเวลา อันนี้ก็คือจะเป็นเคสของจ้างเฉพาะแรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ ODPO แล้วก็ต่อมานะคะ ถ้าจ้างของแรงเนี่ย บางคนนะคะ เขาจะแบบเฮ้ยดีเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบมีเวลาในการไปเลือกอุปกรณ์ เราจะได้ไม่ต้องแบบไปซื้อของเอง บางทีเราไม่รู้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเราเจอทีมที่ไม่มีความซื่อสัตย์ สิ่งที่เขาจะทำเนี่ย เขาอาจจะซื้อของที่ไม่ตรงตาม BOQ ก็คือเขาไปแอบลดสเปคของโดยที่เจ้าของบ้านไม่รู้ ช่างประเมินราคามาคือถูกมาก ฉันก็เอาเลยเซ็นสัญญาเลยสรุปเขาใช้อิฐบล็อกทั้งหลัง แล้ว ถามว่ามันดีไหมมันไม่ได้แย่ทุกคนเราก็อยู่ได้นะแต่แค่ในระยะเวลายาวๆเข้าไปเนี่ยสมมุติว่าเราเนี่ยจะตอกตะปูอ่ะอิฐบล็อกข้างในอ่ะมันกลวงพอมันกลวงเนี่ยเวลาเราตอกตะปูอ่ะตรงนั้นอ่ะมันก็จะเป็นโหว่งไปเลยมันไม่ทนเท่าพวกอิฐมวลเบามันจะมีความหนาแน่นกว่านะคะหรืออิฐแดงบางที่เขาก็จะใช้ในการทำในส่วนของห้องน้ำเพราะว่ามันทนชื้นได้ดีกว่าเวลาที่เขาเสนอราคามาก็อย่าลืมเอา BOQ มาดูนะว่าเขาใช้อะไรบ้างแล้วลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูอันนี้ของชามิดสีม่วงนะ ปัดไปเลยสีม่วงมันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะของการจ้างของแรงเนาะหาน้อยมากๆที่เขาจะไม่มีแบบ advance ก็คือ advance เนี่ยก็คือการเรียกเก็บเงินก่อนที่เขาเนี่ยจะเริ่มสร้างบ้านให้เราถ้าบางคนเนี่ยไปเจอช่างที่ advance เยอะมากๆเก็บ advance 20% ของมูลค่าตามสัญญาสมมติเราเซ็นสัญญากันอยู่ที่ 2.5 ล้านก็เอา 20% เนี่ยไปคูณนั่นคือสิ่งที่ช่างเขาจะเก็บ advance ก่อนทีมที่เขามีความแบบตั้งใจจะโกงอยู่แล้วนะเขาก็จะเอา advance นั่นแหละเชิดหนีหายไปเลยทุกคนมันก็เป็นแสนอยู่นะเคสหลายเคสที่เกิดขึ้นอ่ะคือเจอช่างเก็บ advance แล้วทิ้งไปเลยก็คือแบบเก็บเงินไปก่อนแล้วไม่มาทำงานให้อ่ะอาจจะได้แต่เสาหนักสุดคือไม่ได้อะไรเลย แล้วเราก็จะใช้ของ 4U2 เมื่อกี้คิวออยใช้ของ Maybelline สีดำวันนี้เราก็จะไม่กรีดตาเนาะเราก็จะ ดัดขนตาไปเลย พอหลังจากที่เราเนี่ยทำทุกอย่างที่กล่าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะพอเราเริ่มสร้างบ้านแล้วเนี่ยสิ่งที่พึงระวังไว้ก็คือการเก็บเงินไม่ตรงงวดงาน ก็คือสมมติว่าช่างกำลังทำในส่วนของงวดแรกอยู่แต่เขาเนี่ยขอเบิกงวด1กับงวด2ค่อมรวมกันเลยแต่คุณทำแค่งวดแรกให้เราก่อนอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็พยายามอย่าให้เบิกนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเขาตั้งใจที่จะหนีเราอยู่แล้วพอมันค่อมงวดไปแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะชิงได้นะคะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้เบิกเงินเกินงวดงานที่ช่างทำนะก่อนที่จะจ่ายเงินก็จะต้องมีการตรวจรับงานทุกงวดก่อนที่เราเนี่ยจะจ่ายสิ่งที่เจ้าของบ้านควรจะต้องมีเลยก็คือต้องรู้วิธีการตรวจบ้านด้วยนะคะว่าเราจะต้องตรวจส่วนไหนบ้างแล้วมีอุปกรณ์อะไรในการตรวจบ้างอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีความรู้ประมาณหนึ่งนะคะมี checklist ว่างวดแรกฉันจะตรวจอะไรบ้างงวด2ฉันจะตรวจอะไรบ้างเพราะว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีการตรวจงวดเนาะแล้วมันเกิดการผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยหรือว่าช่างเขาทิ้งขึ้นมาเราก็จะได้แบบไม่ต้องเสียเงินเยอะเนาะเพราะเราก็ถือว่าเราก็จ่ายเฉพาะสิ่งที่เขาทำไปแล้วแล้ววิธีการตรวจงวดบ้านนะคะมีคร่าวๆประมาณนี้เราจะอธิบายให้ฟังต่อตัวนี้จะเป็นมาสคาร่านะคะ สปอนเซอร์เข้าได้ช่วงนี้แบบว่างเพราะว่า KN Home เฟส 2ยังไม่ได้ขึ้นสปอนเซอร์ก็คือสามารถเข้าได้เลยนะคะผม การตรวจงวดบ้านนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือพวก checklist ต่างๆนะคะ Post-it ปากกากระดาษดินสอ พวกมิเตอร์ วัดไฟ สายยางตลับเมตรนะคะก็ค้อนยาง เป็นปกติของเด็กหรือเปล่า ที่มันไม่พูดแล้วมันก็จะเน้นกรีดคือหลานฉันเองเนี่ย กรีดสนั่น อันนี้คือเล่นละ ขอเติมหางคิ้วนิดนึง ดู ถ้าคนติดตามออยมาจะเห็นว่าออยใช้เอ็กเรย์ตลับเนี้ยมันโคตรคุ้มอะพอเรามี checklist มีอุปกรณ์ต่างๆแล้วนะคะ ต่อมาสิ่งที่เราจะต้องตรวจเลย เอาคร่าวๆนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวบ้านก็คือโครงสร้าง คือถ้าเจ้าของบ้านไม่ได้ตรวจเองเนาะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราจะพูดต่อไปเนี้ย คือเป็นสิ่งที่เจ้าของโครงการออยกับโอเนี่ยทำทั้งหมดเลย ตรวจสอบโครงสร้างนะคะ บ้านจะทรุดจะอยู่นานไม่นานจะแบบทนไม่ทนจะอยู่ไป 30-40 ปีตลอดอายุของเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือโครงสร้าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูโครงสร้างว่ามีการร้าวไหมนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของตอหม้อไปจนถึงคานคอดินและการเทเสา พวกนี้เนี่ยจะต้องตรวจทั้งหมดเลยว่าช่างเนี่ยมีการบ่มน้ำดีไหมนะคะ บางทีเนี่ยถ้าช่างเนี่ยบ่มน้ำไม่นานนะคะ หรือว่าไม่ได้มีการแรปเสาให้เขาอมน้ำนานๆเนี่ยพอสักประมาณนึงเขาจะคายน้ำไว พอเขาคายน้ำไวอ่ะมันจะทำให้อนาคตเนี่ยพวกรอยเสาพวกนี้มันจะร้าวได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือพวกโครงหลังคา โครงหลังคาก็จะต้องดูว่าช่างเขาเชื่อมโครงหลังคาเนี่ยเชื่อมมิดหรือเปล่า พอหลังจากที่เราดูโครงสร้างแล้วเนาะเราก็จะต้องดูฝ้าหลังคา ถ้าบ้านที่เป็นหลังคากระเบื้องเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำเท่าไหร่นะ พวกกระเบื้องลอนหรือกระเบื้องแผ่นเรียบก็ตามนะคะ อย่างของ KN Home เนี่ยเฟส1เฟส2เราใช้กระเบื้องแผ่นเรียบ เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาในเรื่องของน้ำไหลย้อนเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะได้ระดับพอน้ำมันไหลเข้ามานะคะ มันก็จะย้อนเข้าไปใต้หลังคา แล้วมันก็จะหยดลงมาทำให้ฝ้ารั่วในอนาคต ไฟก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะต้องดูเหมือนกันว่าเขาใส่ไฟยังไง เขาเดินไฟยังไงอาจจะต้องมีไฟฉายนะคะ ในการปีนขึ้นไปดู บางคนเนี่ยเดินสายไฟได้มักง่ายมากๆนะคะ เอาไปร้อยมั่วตัว พอเวลาที่มันรั่วเนี่ย ทุกคนนึกออกมาว่าสายไฟไปวางอยู่บนโครงเหล็ก เวลาที่มันเกิดการรั่วมันก็จะช็อตทั้งบ้าน ขอทาลิปก่อนตัวเดิมค่ะเก๋ อันนี้จะเป็น406นะคะ ลากาศ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะให้ตรวจในเรื่องของพื้นพื้นดูอะไรบ้างนะคะ กระเบื้องเนี่ยเวลาที่ปูกระเบื้องนะคะ ช่างเขาก็จะมีการเอาดินนะเข้า พอเขาเอาดินเข้าแล้วเขาไม่มีการบดอัดดินทำให้จุดนั้นเนี่ยมันมีการกรวงเกิดขึ้นในอนาคตดินน่ะมันค่อยๆยุบตัวลงไปนะคะ มันก็จะทำให้พื้นส่วนนั้นเนี่ยมันกรวง วิธีเช็คก็คือใช้ค้อนยางนะคะ ทุบลงไปทีละแผ่นถ้าตรงไหนมันมีเสียงแปลว่าตรงนั้นมันกรวง พอมันกรวงเนี่ยพื้นกระเบื้องอยู่อย่างนี้ ดินอยู่อย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราเหยียบไปเรื่อยๆเนี่ยไอตัวกระเบื้องข้างบนเนี่ยมันก็จะแตกแล้วก็ยุบลงมา ต่อมาพอเราดูกระเบื้องเสร็จเนาะ เราก็จะดูในเรื่องของรอยรั่วค่ะมีการติดตั้งประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว เราให้ช่างฉีดน้ำอัดที่หน้าต่าง เพื่อดูว่ามันมีรั่วไหม ถ้ามันไม่มีรั่วโอเคจบแต่ถ้าบ้านที่สร้างช่วงหน้าแล้งนะคะ อาจจะแบบมองข้ามไปสรุปพอเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันไหลลาดลงมา พอมันย้อนเข้ามาเนี่ยก็คือมันก็เข้าตัวบ้านเลย แต่ถ้าบ้านไหนที่สร้างหน้าฝนเนี่ยพวกนี้เป็นอะไรที่ตรวจง่ายมากๆ ก็คือแบบพอฝนตกปุ๊บก็คือเจอเลย เจอแล้วก็แก้ทันที แต่ก็ก่อนที่จะจ่ายเงินให้ช่างเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะจ่ายเนาะ มันมีอะไรยิบย่อยเยอะกว่านี้มากๆเลย แต่ว่าออยอธิบายในส่วนของที่เจ้าของบ้านพึงจะต้องรู้คร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้เป็นของ ยูสตาร์ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ตรวจเองแต่เราจะจ้างบริษัทตรวจบ้านนะคะ เข้ามาตรวจสมมุติว่าคุณเนี่ยจ่ายเงินช่างให้ไปหมดแล้ว เราไม่รู้เราจะจ้างกี่งวดก็ตามเราจ่ายให้ช่างไปหมดแล้ว ช่างส่งมอบงานเสร็จจ่ายให้ช่างไปแล้วเนาะบริษัทตรวจบ้านมาตรวจสรุปมีจุดที่จะต้องแก้ไขอีกเยอะแยะมากมาย ตรงส่วนนี้เนี่ย 99% เลยนะคะ คือช่างไม่แก้ให้ เพราะเราจ่ายเงินไปแล้ว 100% ช่างหนีเลย เพราะฉะนั้นน่ะอาจจะงวดสุดท้ายอาจจะสมมติว่างวดสุดท้ายจะต้องจ่ายเขาเนี่ยตีไป 100,000 นะสมมติงวดสุดท้ายจะต้องจ่าย 100,000 เนี่ยเราอาจจะต้องกันไว้สัก 10,000 ถึง 20,000 นะคะ เพื่อให้แบบเฮ้ยเดี๋ยวเราขอเช็คก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเราจะโอนส่วนนี้คืนคุณ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องคุยกันให้จบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยอยู่โซนสุรินทร์นะคะ แล้วก็อยากได้ KN Home เนาะบ้านเรานะคะ จะเป็นบ้านสไตล์มินิมอลนอร์ดิกนะคะแล้วหลังคาของเราใช้กระเบื้องแผ่นเรียบนะคะ ไม่ได้ใช้เมทัลชีทแล้วก็ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าจองบ้านในช่วง presale ก็คือจองก่อนที่บ้านจะเริ่มสร้างราคาเริ่มต้น 1.99 ล้านบาทนะคะ ที่ดินเริ่มต้น 73.5 ตารางวาใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆ ที่เนี่ยหลังนี้ที่อยู่ดินยังไม่ถึง 70 เลยจ้าทุกคนแล้วราคาบ้านคือแบบ อันนี้แค่เริ่มต้น 1.99 ล้านบาทเท่านั้น แล้วมีแค่แปลงเดียวนะ แล้วก็แปลงถัดไปก็จะเป็น 82 86.7 นะคะ แล้วก็ 110 ตารางวา ก็จะราคาต่างกันไปตามขนาดของที่ดินเนาะก็ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากที่จะปวดหัว กับการที่จะต้องหาทีมช่าง การที่จะต้องตรวจบ้าน การที่จะต้องแบบหมดงบประมาณในการขยายเขตระบบสาธารณูปโภคของบ้านนะ เข้ามาดู KN Home ได้นะคะ ใครที่ไม่อยากปวดหัว ไม่ได้อยู่โซนสุรินทร์แต่อยู่โซนโคราช แต่อยากจะให้เราเนี่ยไปช่วยสร้างบ้านนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาคุยกันได้เนาะ เดี๋ยวจะมีทีมช่างนะคะ ในการที่จะรับก่อสร้างให้ด้วยนะคะ ลองเอาวิธีที่ออยแนะนำนะคะ ไปปรับใช้ดูนะคะ หรือว่าใครเจอปัญหาอะไรมาแล้วอยากจะปรึกษานะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะ